เสร็จแล้วพี่น้อง ตำงูเขียวยายทิพย์ แซ่บเลยพี่น้อง มาพี่น้องยายทิพย์สิตำงูเขียวให้กินเด้อพี่น้อง อันนี้คือผักงูเขียว เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือผักงูเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์แช่น้ำไว้แต่เมื่อคืนนี่ล่ะ แช่น้ำไว้ให้มัน ยาวๆจังซี้เนาะ มื้อนี้ยายทิพย์สิบ่ตัดเด้อพี่น้อง ยายทิพย์สิตำแบบยาวๆเลย ผักงูเขียวเนาะพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิตำพริกได้บัด ใส่มะเขือเทศเลยพี่น้อง มะเขือเทศแล้วก็สิใส่บักนาว แซ่บแซ่บแซ่บ นี่คือพระเอกของเฮาพี่น้อง พระเอกของเราคือตัวนี้ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ผักงูเขียวลงไปเลยพี่น้อง นี่คือผักงูเขียว บ่ได้เฮาก็คนเอาตัวเนาะพี่น้อง บ่ได้เฮาก็คนเอา ซิมบัดนี้พี่น้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว มาพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง ตำผักงูเขียวนำยายทิพย์เด้อพี่น้องเด้อ บักยาวเลยพี่น้อง นี่เขาเอิ้นผักงูเขียวพี่น้อง หรือว่าผักกงฉ่ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายทิพย์บ่ตัด งวดก่อนนี่ยายทิพย์ตัดมันเลยเห็นเป็นคือจั่งบักถั่วพี่น้อง ตำใส่กุ้งสดคือเก่าพี่น้อง ของมักยายทิพย์ ผักกินกับเฮาก็มียอดชะอมนะพี่น้อง กับผักสลัดเนาะ มาจ้ะมา แซ่บๆ นำยายทิพย์เด้อ บังเนาะพี่น้อง มันบัง ตั้งกล้องบ่ค่อยชัดปานใด กินแล้วก็ได้เลียมือพร้อม มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำยายทิพย์จ้ะ กินแบบยาวๆ ไปเลย มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นว่าแม่นผักงูเขียว แม่นบักถั่วว่าซั่นนะ ยายทิพย์ก็ตำให้เบิ่งเลยพี่น้อง ยาวๆ จั่งซี้ กรอบเลยเดี๋ยวพี่น้อง ขาดบ่ได้คือชะอม ของยายทิพย์มักกินได้ซุมื้อพี่น้อง แคบหมูพี่น้อง ตำแบบบ่ตัดเลยพี่น้องตำแบบนั้นง่ายๆไปเลย กินหยังก็บ่แซ่บคือใส่มือดอกพี่น้อง เพราะยายทิพย์บ่ถนัดไม้ตะเกียบ